สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเราประจำวันที่ เจ็ด มีนาคมกันค่ะ พร้อมกับมาดูจังหวัดเสี่ยงภัยนะคะ จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในวันนี้ค่ะ ว่ามีจังหวัดไหนบ้าง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอกำลังใจจากทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ วันนี้ค่ะตั้งรับพายุฤดูร้อนนะคะ ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ค่ะ ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ ส่วนภาคใต้ฝนจะเพิ่มวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ เจ็ด มีนาคมกันค่ะ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคเหนือด้วยนะคะ จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงมีฟ้าผ่าด้วยค่ะ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นค่ะ กำลังปานกลาง จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีอากาศร้อน ก็ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะจากพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะคะ ส่วนภาคใต้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณ เกาะบอร์เนียวนะคะ ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในวันนี้นะคะ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพมหานคร และก็ปริมณฑลค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ คลิปนี้ Nuis ไปก่อน และพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย